สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแจ้งข่าวดีนะครับก็คือผมได้รับการยืนยันมานะครับว่าทางรัฐบาลนะครับได้มีการโอนเบี้ยกลุ่มเปราะบางไปที่อบท.นะครับแล้วก็กรมบัญชีกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันพรุ่งนี้10พฤศจิกายนนะครับทุกกลุ่มได้รับเงินกันอย่างแน่นอนนะครับนี่นะครับก็เป็นปฏิทินจ่ายเงินเดือนงบปี 67 กลุ่มเปราะบางเด็กผู้พิการผู้สูงอายุนะครับซึ่งเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็จะตรงกับวันที่ 10 พฤศจิกายนนั่นเองนะครับสำหรับกลุ่มเด็กอายุ 0-6 ปีนะครับจะได้รับเงินที่เรียกว่าเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับโดยจะได้รับ600 บาทต่อเดือนกลุ่มต่อมานะครับก็จะเป็นกลุ่มผู้พิการจะได้รับเบี้ยความพิการ800 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับสำหรับกลุ่มปกตินะครับแล้วก็ยังจะมีได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับท่านผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับกับท่านผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับกลุ่มสุดท้ายนะครับก็คือกลุ่มผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับจะได้รับเบี้ยที่เรียกว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับโดยจะได้รับ600 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับท่านที่อายุ 60-69 ปีนะครับแล้วก็จะได้รับ700 บาทต่อเดือนสำหรับท่านที่อายุ 70-79 ปี 800 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับท่านที่อายุ 80-89 ปีนะครับแล้วก็จะได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนสำหรับท่านที่อายุมากกว่า 90 ปีขึ้นไปนะครับสำหรับวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้นะครับก็เป็นเบี้ยหลักของทุกกลุ่มนะครับเดี๋ยวมาชมรายละเอียดกันอีกทีนะครับว่ากลุ่มไหนจะได้รับเบี้ยพิเศษอะไรอีกหรือไม่นะครับเพราะว่าในแต่ละเดือนแต่ละกลุ่มนะครับก็บางครั้งจะมีเบี้ยพิเศษเพิ่มเติมมาด้วยนะครับก็ไปดูสรุปกันนะครับว่ากลุ่มไหนจะได้รับเงินกันวันไหนอีกบ้างหรือไม่นะครับนี่นะครับก็เป็นตารางเงินเข้าเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุผู้พิการประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 สำหรับตารางนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเรียงกลุ่มนะครับมีตั้งแต่กลุ่มเด็กนะครับ 0-6 ปีแล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับเป็นกลุ่มธรรมดากลุ่มปกตินะครับแล้วก็ยังมีกลุ่มผู้สูงอายุนะครับแต่กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับถ้าท่านใดที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับท่านก็จะอยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุปกตินะครับกลุ่มต่อมานะครับก็จะเป็นกลุ่มท่านผู้พิการอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับกลุ่มต่อมาก็จะเป็นกลุ่มผู้พิการที่มีอายุไม่ถึง 18 นะครับกลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มผู้พิการนะครับแต่กลุ่มนี้พิเศษกว่ากลุ่มอื่นก็คือจะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับเริ่มจากกลุ่มแรกนะครับกลุ่มเด็กอายุ 0-6 ปีนะครับจะได้รับเบี้ยหลักจำนวน 600 บาทนะครับวันที่โอนนะครับก็คือ 10 พฤศจิกายนนะครับส่วนมาตรการพิเศษอื่นๆนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้กลุ่มเด็กจะไม่มีนะครับไม่ได้รับอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นทั้งเดือนเลยกลุ่มเด็กก็จะได้รับ 600 บาทในวันที่ 10 พฤศจิกายนก้อนเดียวนะครับกลุ่มต่อมานะครับกลุ่มผู้สูงอายุปกตินะครับจะได้รับเบี้ยก็คือ 600 บาทถึง 1,000 บาทตามขั้นบันไดที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่นะครับโดยจะได้รับในวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับและเมื่อดูมาตรการพิเศษอื่นๆนะครับปรากฏว่ากลุ่มผู้สูงอายุนี้จะไม่ได้รับนะครับในเดือนนี้เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้นะครับทั้งเดือนเลยก็จะได้รับ 600 ถึง 1,000 บาทนะครับก็คือเบี้ยหลักในวันที่ 10 พฤศจิกายนนั่นเองนะครับกลุ่มต่อมานะครับก็คือกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือ บัตรคนจนนะครับท่านกลุ่มนี้นะครับจะได้รับ600ถึง 1,000 บาทในวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับก็คือเบี้ยหลักนะครับแต่ปรากฏว่ากลุ่มนี้นะครับจะได้รับเงินตามมาตรการพิเศษด้วยนะครับนี่นะครับก็คือเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมในรอบเก็บตกนะครับในวันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับจำนวน600 บาทตรงนี้ผมขออธิบายนิดนะครับก็คือท่านผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้นะครับท่านจะได้รับ600 บาทในวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้นะครับท่านต้องยังไม่เคยได้รับ600 บาทในเดือนกันยายนมาก่อนนะครับหรือยังไม่เคยได้รับ600 บาทในเดือนตุลาคมมาก่อนนะครับเรียกว่าเดือนกันยาผ่านมาท่านก็ไม่ได้นะครับเดือนตุลาท่านก็ไม่ได้ท่านถึงจะมารอรับ600 บาทในวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้นะครับส่วนเงื่อนไขอื่นๆนะครับเดี๋ยวไปชมท้ายคลิปนะครับว่าต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับท่านถึงจะได้รับในวันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่เคยได้รับมาก่อนแล้วเมื่อเดือนกันยากับเดือนตุลานะครับตรงนี้ท่านจะไม่มีสิทธิ์ได้รับเลยนะครับท่านก็จะได้รับสิทธิ์เหมือนกับท่านผู้สูงอายุกลุ่มปกติเลยนะครับก็คือ600ถึง 1,000 บาทนะครับส่วนมาตรการอื่นไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับทั้งเดือนเลยท่านก็จะได้รับขั้นต่ำเลยนะครับก็คือ 1,200 บาทนะครับขั้นสูงก็คือจะได้รับ 1,600 บาทนะครับตรงนี้ต้องดูช่วงอายุหรือขั้นบันไดของท่านนะครับกลุ่มต่อมานะครับก็จะเป็นกลุ่มผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับท่านจะได้รับ800 บาทในวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับเมื่อตรวจดูมาตรการพิเศษอื่นๆนะครับกลุ่มนี้ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นทั้งเดือนเลยก็จะได้รับ800 บาทในวันที่ 10 พฤศจิกายนก้อนเดียวนะครับกลุ่มต่อมานะครับกลุ่มผู้พิการที่มีอายุไม่ถึง 18 ปีนะครับกลุ่มนี้ท่านจะได้รับ 1,000 บาทในวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับและเมื่อตรวจสอบมาตรการพิเศษอื่นๆปรากฏว่ากลุ่มผู้พิการนี้ไม่มีนะครับจะไม่ได้รับอะไรทั้งสิ้นนะครับจะได้รับก้อนเดียวก็คือ 1,000 บาททั้งเดือนเลยนะครับในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้นะครับส่วนกลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มท่านผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับท่านจะได้รับ800 บาทนะครับเบี้ยหลักในวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับแต่เมื่อตรวจสอบมาตรการพิเศษนะครับปรากฏว่ากลุ่มนี้จะได้รับนะครับก็คือเบี้ยผู้พิการเพิ่มเติมในวันที่ 20 นะครับจำนวน 200 บาทเพราะฉะนั้นนะครับทั้งเดือนเลยท่านก็จะได้รับ 1,000 บาทนะครับโดยจะได้รับเบี้ยหลัก 800 ในวันที่ 10 นะครับแล้วก็ได้รับเบี้ยพิเศษในวันที่ 20 นะครับจำง่ายๆก็คือ 10 พฤศจิกกับ 20 พฤศจิกนะครับรวมกันแล้วก็จะได้รับ 1,000 บาทนะครับทั้งเดือนเลยและนี่นะครับก็เป็นรายละเอียดของมาตรการเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมปี 66 นะครับสำหรับรอบที่จะจ่ายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเป็นรอบเก็บตกนะครับจำนวน 600 บาทกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐในอัตรา 100 บาทต่อคนต่อเดือนจำนวน 6 เดือนตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2566 ซึ่งกรมบัญชีกลางจะโอนเงินสงเคราะห์เข้าบัญชีผ่านระบบพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักในรอบเดียวนะครับจำนวน 600 บาทสำหรับผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ 1 กันยายน 2506 และยืนยันตัวตนบัตรคนจนภายในไม่เกินวันที่ 26 ตุลาคม 66 และจะต้องผูกพร้อมเพย์ภายในไม่เกินวันที่ 1 พฤศจิกายน 66 นี่นะครับสำหรับตัวหนังสือสีแดงนี้เป็นเงื่อนไขนะครับท่านต้องเข้าทั้ง 3 เงื่อนไขนะครับท่านถึงจะได้รับเงินในวันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับแต่สำหรับตรงนี้ผมต้องบอกนะครับว่าท่านใดที่เคยได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมปี 66 ในรอบก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับก็คือในเดือนตุลาหรือในเดือนกันยาที่ผ่านมานะครับท่านจะไม่ได้รับในวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้อีกแล้วนะครับท่านจะได้รับแค่รอบเดียวนะครับก็คือถ้าท่านใดที่ได้รับในเดือนกันยาก็จะจบในเดือนกันยาหรือท่านใดที่ได้รับในเดือนตุลาก็จะจบในเดือนตุลานะครับส่วนท่านใดที่ยังไม่เคยได้รับทั้งกันยาทั้งตุลาก็ให้มารอในเดือนนี้นะครับแต่อย่างที่บอกนะครับท่านต้องเข้าเงื่อนไขตรงหนังสือสีแดงที่ผมว่านี้นะครับสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์สามารถไปยื่นหนังสือยินยอมให้โอนเงินได้ที่คลังจังหวัดทุกจังหวัดวงเล็บก็คือด่วนที่สุดนะครับเพื่อโอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับผู้อื่นหรือโอนเข้าบัญชีของผู้อื่นตรงนี้ขอย้ำนะครับว่าด่วนที่สุดก็คือตอนนี้อยู่ในรอบเก็บตกแล้วนะครับถ้าท่านไม่รีบดำเนินการนะครับเดี๋ยวเขาจะเอาเงินคืนนะครับเรียกว่าเงินเขาเบิกมาแล้วท่านไม่เอาไปใช้นะครับเขาก็จะดึงกลับนะครับถ้าเขาดึงกลับเมื่อไหร่นะครับท่านก็จะไม่ได้รับตลอดไปนะครับ600 บาทนี้นะครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดของมาตรการพิเศษอีก1มาตรการนะครับก็คือเบี้ยความพิการเพิ่มเติมนะครับจำนวน200 บาทกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้ผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุ 18 ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติม200 บาทต่อคนต่อเดือนซึ่งกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัญชีของผู้พิการผ่านระบบพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักสำหรับผู้พิการที่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์กระทรวงการคลังได้เพิ่มความสะดวกให้แก่ท่านผู้พิการเท่านั้นโดยจะทำการโอนเงินสดไปที่บัญชีธนาคารเดียวกันกับที่ได้รับเบี้ยหลักในทุกเดือนสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมเขาจะไม่ให้สิทธิ์แบบนี้นะครับเขาจะให้สิทธิ์เฉพาะเบี้ยผู้พิการเพิ่มเติมนะครับถ้าเป็นเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมนะครับไม่ยอมไปผูกพร้อมเพย์ไม่ยอมไปทำอะไรตามเงื่อนไขของเขานะครับเขาจะไม่โอนเงินให้ท่านนะครับสิทธิ์นี้เฉพาะท่านผู้พิการเท่านั้นนะครับ